ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอังคาร ที่ 14 ของเดือนตุลาคมซึ่งตรงกับแรม7ค่ำเดือน 11 ปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้บ่งบอกเอาไว้ว่าในแต่ละวันนั้นจะเป็นอย่างไรการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่า เราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเพราะฉะนั้น ทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีแดง สีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้วันนี้ให้ท่านเดิน หรือยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกวันนี้ในเรื่องของการงานก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะมีงานทำอยู่เรื่อยๆจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยอุดหนุนและให้กำลังใจ ท่านในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่บ้างจะมีรายรับและก็จะมีรายจ่ายซึ่งจะเป็นเงินที่เรียกว่าหมุนเวียนก็ว่าได้มีเงินเข้าและก็มีเงินออก แต่ท่านก็ไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทอง ในเรื่องของความรักความใคร่ก็ดีวันนี้ทำอะไรก็ช่วยเหลือ มีการปรึกษาหารือกันได้ในช่วงของวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง วันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สำหรับสีที่ดีติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้ก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีโชคมีลาภ ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้วันนี้ให้ท่านเดิน หรือยืนหินหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ดีวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆงานเก่าที่ท่านทำก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ดีเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวร ทำแล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือ งานใหม่ๆจะมีเข้ามาเสริมอีกด้วย ถือว่าในเรื่องของการงานดีคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายหยิบจับอะไรในช่วงของวันนี้ จะเป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้ก็ดีอีกเช่นเดียวกันแต่ให้ท่านระวังในช่วงของตอน บ่ายๆอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน อาจจะมีการทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆได้หรือว่าความคิดเห็นไม่ตรงกัน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวติดตนจะมีโชคมีลาภในวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหรือเดิน หันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ทำอะไรต้องระมัดระวังถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าเพิ่งพบกันใหม่ๆหรือว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆในวันนี้ก็จะดีจะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกัน นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันอังคาร ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ ให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวติดตนจะมีโชคมีลาภในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอีกเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นไปได้คนวันพุธในวันนี้ให้ท่านยืนหรือเดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้ ในเรื่องของการงานวันนี้ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันท่านทำงานอะไรก็จะมีความสำเร็จ หยิบจับอะไรก็มีโชคมีลาภเป็นเงินเป็นทอง ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกัน จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรในช่วงของวันนี้ ก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านในเรื่องของการเงินจะไม่เดือดร้อน ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดสักหน่อยทำอะไร เขาอาจจะเอาแต่ใจตัวเองก็ต้องระวังไว้ เราจะต้องใจเย็นๆถ้าหากว่าเราใจร้อนอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้สีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นมงคล จะมีโชคมีลาภใน ในวันที่ท่านเกิดอยู่ในวันนี้ ก็รู้สึกว่าสีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นมงคล ติดเนื้อติดตัวติดตนจะเป็นสีที่ดีในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหรือเดินวันนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานเหมาะกับการลงทุนวันนี้ลงทุนอะไรจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไร ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีความสำเร็จการลงทุนนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คนที่เกิดวันพระฤหัสให้ท่านรีบลงทุนได้เลยในช่วงของวันนี้ การเงินการทองท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไร รายจ่ายของท่านก็จะมีและก็จะมีรายรับติดตามมาวันหลัง ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านไม่เดือดร้อนมีหยิบจับใช้สอยอยู่เสมอ ในเรื่องของความรักความใคร่ก็ถือว่าต้องระมัดระวังสักหน่อยวันนี้ อาจจะมีคนมาพูดมาจาให้ท่านนั้น ได้มีการแตกแยกหรือว่ามีการเข้าใจผิดมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ท่านระวังเขาเรียกกันว่ามือที่สาม อาจจะต้องระมัดระวังไว้อย่าหูเบาทำอะไรต้องหูหนักๆไว้ ในช่วงของวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมา เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็อย่าลืมหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สีที่ดี สีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีขาวสีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ถ้าหากว่ามีใครมาชักชวน ให้ท่านไปร่วมลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนวันนี้ก็ให้ท่านระวังไว้ ถ้าหากว่าท่านไม่มีความรู้ก็อย่าไปร่วมลงทุนกับเขาถ้าหากว่าเรามีความรู้ค่อยเข้าไปทำเข้าหุ้นเข้าส่วนกับเขา ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ก็แสดงว่าถ้าหากว่าเราไปร่วมกับเขาเราก็จะขาดทุนเพราะเราไม่มีความรู้ในด้านที่เขามาชวน ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้อีกเช่นเดียวกันระมัดระวังอาจจะมีคนมาชักชวนหลอกลวง พูดจาให้ท่านนั้นเสียทรัพย์เสียสินเสียเงินเสียทองได้อย่าไว้ใจใครในวันนี้ในเรื่องของคนรักก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดีให้คำปรึกษาหารือได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันนี้คือในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์วันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ สีที่เป็นมงคลวันนี้ติดเนื้อติดตัวดีจะมีโชคมีลาภนั่นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภนำพาไปในสิ่งที่ดีๆการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ให้ท่านเดินหรือยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ ในเรื่องของการงานถ้าหากว่าทำงานรวมกันให้ท่านระวัง ในเรื่องของคำพูดอารมณ์วาจา วันนี้ท่านระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าเรารวมกันหลายคนพูดจาไม่ดีอาจจะทำให้งานของท่านนั้นสะดุดติดขัดได้หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินวันนี้จะดีสักหน่อยท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ท่านเคยให้ใครเขาหยิบเขายืมไปวันนี้เขาจะเอามาคืนเป็นบางส่วนท่านก็จะได้เงินได้ทองในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ระวังสักหน่อยวันนี้อาจจะมีการ จับผิดกันพูดจาอะไรระวังอาจจะมีการเปลี่ยนใจกันได้ ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันในเรื่องของความรักความใคร่ให้ท่านระมัดระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของท่านจนครบ7วันในวันนี้ฟังกันแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี